สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าตั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น ตะประเทศลาวประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้ะขอให้บุญรักษาคุณพระจงคุ้มครองเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวแตงก็ได้รับคำเชิญจากสาวนัทสาวลาวเนาะจ้ะให้ไปผูกแขนแต่เช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องผูก ผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่สาวแตงแหละอยู่เฮือนเก่าเนาะ <laughs> บ่มีเงินเฮ็ดคือเพิ่นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะปะเฮาสิย่างลงใต้บ่แหละพ่อแม่พี่น้องกะ ไกลเติบเนาะผู้ทิศเฮือนสาวเข่งบ่แหละพ่อแม่พี่น้องใกล้เฮือนสาวเข่งบ่แหละเนาะจ้ะปะไปนำกันเลยจ้ะไปเบิ่งวิธีแบบประเพณีลาวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นขึ้นเฮือนใดๆเนาะจ้ะไปนำกันเลยจ้ะ <laughs> ไปย่างไปเฮือนสาวนัทนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยามมาเช้าก็แดดแดดแต่เช้าเนาะยามฮ้อนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดแดดเนาะจ้ะยามฮ้อนแล้วก็ได้ ไปขึ้นเฮือนสาวนัทเพิ่นเนาะ เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องสาวนัทสาวลาวเนาะจ้ะฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อจ้ะ สแตงก็สิถ่ายให้เบิ่งน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไกลเนาะ เพราะว่ามันสิยาวโพดเนาะจ้ะ ก็บ่ถ่ายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องแตงก็สิย่างลงเฮือนสนัดเนาะมาฮอดครึ่งทางแล้วใกล้สิฮอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะเพิ่นให้มาผูกแขนเนาะจ้ะ คนก็มาหลายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผูกเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง กล้องสั่นกล้องยังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะสแตงย่างเนาะจ้ะ ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องในเฮือนเพิ่นเนาะจ้ะผู้เฮือนใหม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวปูเนาะนี่เนาะ
สบายดีฝากติดตามช่องปูนาสารานี่เด้อ
จ้า <laughs> ไป อาขึ้นบ้านใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องมาก็พอดีเพิ่นย่างพอดีเลยเนาะจ้ะ บางคนก็ถือสาดถือหมอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาขึ้นเฮือนสาวนัดเนาะมานี่เนาะ สาวนัดเพิ่นก็เชิญให้มาขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะจ้ะ
ดำบักดิ้น
ย่าง
สบายดี
หญ้าสแตงเนาะขึ้นเฮือนใหม่นะย่างสามรอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นเฮือนใหม่ จ้า
เพิ่นก็สิฮ้อง เป็นประเพณีทางลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่แค่ดี
ขึ้นเฮือนใหม่ ความเชื่อของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
สะเสื้อลูกแม่ป้าสแตงนั่นแหละเนาะจ้ะ ศาสตร์ถือมอนพุละหน่วยเป็นประเพณีทางลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฮอดในดอกสามสาม สามแล้ว
พอแต่หอบพอแต่หอบสามรอบแล้วก็สิขึ้นถึงเฮือนเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องฮอดแล้วบ่
เอาคนเอาลายผู้ชมเรือนใหญ่
ก็สิขึ้นเทิงเฮือนแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เนาะ ตอนนี้คนก็ทยอยขึ้นเฮือนคนหาบติบข้าวก็หาบเนาะพ่อแม่พี่น้องคนพายก็พายเนาะพุเพิ่นหาบเข้าไปแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็สิเข้าในเฮือนสาวนัทเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นเฮือนใหม่เพิ่นนั่นแหละเนาะ เฮือนหลังบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องป้าสาวแตงป้า
สบายดีขึ้นเฮือนใหม่
ป้า ป้าสาวแตงอะไรจ้ะ บรรยากาศข้างในพ่อแม่พี่น้อง เนาะคนกำลังมา เราก็สิเข้าไปข้างในนะพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นประตูเฮือนเพิ่นเนาะ เข้าไปข้างในนำกันเนาะ คนก็หลายหลายสาวนัทเพิ่นพูนอยู่ข้างในพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเสื้อลายๆพุ่นเนาะ บรรยากาศข้างในพ่อแม่พี่น้องก็สิมีกล้วยสุกเนาะ นี่เนาะจ้ะ เพิ่นก็เว้าคนหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ป้า แม่ป้า
พี่น้อง
แล้วก็มา
ขึ้นเฮือนนางภูทร
<laughs> แล้วก็แล้วก็มาขึ้นเฮือนคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ป้าสาวแต่งเนาะจ้ะ คนก็หลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ ผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่เนาะจ้ะ สาวแตงก็อยู่กับสาวปูนาเนาะสาวปูนากับสาวเข่งล่าคนงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตามฝากติดตามสาวปูสาวลาวในเด้อจ้ะเนาะติดตามอ่าฝากติดตามกันนะ ปูสาวเข่งสาวเข่งคนงามนะฝากติดตามนะ บรรยากาศข้างในพ่อแม่พี่น้องก็นั่งนำกันเนาะจ้ะ <laughs> บรรยากาศข้างในพ่อแม่พี่น้อง เนาะคน จังหน่อยก็สิเริ่มผูกแขนเนาะจ้ะ กำลังเริ่มเริ่มจังหน่อยเพิ่นก็สิสวดเนาะพ่อแม่พี่น้องสวดทำพิธีเนาะจ้ะ มากล้วยเพิ่นซื้อน้ำสาวแตงพ่อแม่พี่น้องสาวแตงขายเพิ่นสามสิบพันเนาะบรรยากาศข้างในเนาะจ้ะ เนาะคนก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องแม่ป้าสาวแตงเนาะน่ะเนาะ ตอนนี้กำลังสูตรขวัญเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะจ้ะ มันก็สิสูดเฮิงเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง สูด สูดควันแล้วก็สิผูกแขนเนาะจ้ะ สาวแพนก็มาเนาะอ่ะ สาวแพน สาวแพนคนงามก็มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากันหลายคนเนาะจ้ะเนาะ
วันนี้เอื้อยแตงเพิ่นก็เข้าไปผูกแขนแล้วเนาะบัดนี้ ให้สปูเป็นมือกล้องให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็เป็นสาวนัดเนาะพ่อเอา อ่า มาขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะสาวนัดสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามเพิ่นเด้อจ้ะบ่ได้ยินเสียงดัง เพิ่นก็เชิญมาขึ้นเฮือนผูกแขนให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ สาวแข่งล่าเพิ่นมาเสิร์ฟเนาะเพิ่นเอาข้าวมาให้พ่อแม่พี่น้อง อ่ามากินเด้อมากินนำกันที่นาง
เพิ่นยังบ่กินเพิ่นยังอันไปเสิร์ฟอยู่
เพิ่นสาวเข่งล่าเอาปลามาเสิร์ฟเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีข้าวปุ้น สองถ้วยต้มเป็ดลาบเป็ด แล้วก็ทอดปลานิลเนาะพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้านั่งกินกับสาวแพนลูกสาวหล่าคนงามเนาะมื้อนี้เนาะ มาเด้อจ้าผู้เข้าผู้ละทงมีเพิ่มสมาชิกสาวทาวรเนาะแซ่บบ่นาง อ่าสาวทาวรเพิ่นกินข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้มา แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ คนเสิร์ฟก็เสิร์ฟเนาะบ่พอก็ได้เนาะ มากินข้าวนำสาวแตงเด้อจ้ะกินข้าวแล้วจังสิมื้อเนาะจ้ะ สาวแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขึ้นเฮือนผูกแขนสนัดกันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสิขอตัวเมื่อกับสาวแพนลูกสาวหล่าเนาะย่างขึ้นเหนือพุ่นแล้วเนาะจ้ะ มักก็กดไลค์กดแชร์สาวแตงนะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะสาวแตงก็สิเมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะความเจ็บอย่าให้ความไข้อย่าสู่มีโชคดีมีสุขสุขผู้สุขคนเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องลงมาผูกแขนกันแล้วที่เรียบร้อยเนาะสบายดีสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเมื่อกับสาวแพนเนาะ <laughs>